วัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้แหม่มก็จะมาทำเฟรนช์ฟรายนะคะ วิธีทำไม่ยากไปดูกันค่ะ ก็ตั้งน้ำนะคะ แล้วก็ จะใส่น้ำส้มสายชูนะคะ น้ำส้มสายชูเนี่ยใส่สักประมาณ หนึ่ง หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ตั้งน้ำแล้วก็ใส่น้ำส้มสายชูหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ใส่เกลือป่นนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เกลือป่นหนึ่งช้อนโต๊ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะใส่มันฝรั่งนะคะ หั่นชิ้นนะคะให้ได้ขนาดที่พอดีนะคะ มันฝรั่งนี้นะคะจะแช่น้ำเกลือไว้นะคะประมาณห้านาทีนะคะแล้วก็ ต้องล้างออกหลายๆน้ำนะคะแล้วก็เราก็จะนำมาต้มกัน นะคะ ก็จะใส่ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะต้มประมาณห้านาทีนะคะไม่ต้อง ไม่ต้องต้มนานมากนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเละไปนะคะต้มประมาณห้านาทีพอ พอเราต้มมาได้ห้านาทีนะคะประมาณห้านาทีก็ ตักขึ้นมาแล้วก็สีประมาณนี้นะคะเห็นไหมเขายังเป็นแข็งๆอยู่นะคะจะไม่เละนะคะเพราะว่าเราต้มแค่ห้านาที ค่ะก็ตักขึ้นมาพักน้ำเย็นนะคะ ตักขึ้นมาพักน้ำเย็นจัดเลยนะคะจนกว่าเขาจะเย็นนะคะ พอเย็นแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาไปทอด อีกหนึ่งครั้งนะคะ ค่ะหลังจากแช่มันฝรั่งนะคะที่เราต้มนะคะจนเขาเย็นแล้วนะคะก็ ใส่ตะแกรงนะคะให้สะเด็ดน้ำนะคะแล้วก็ มาพักไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะซับน้ำให้แห้งอีกทีนะคะแล้วเราก็จะนำไปทอดนะคะ เป็นการทอดครั้งที่หนึ่งนะคะ มันฝรั่งนะคะที่เราพักจนสะเด็ดน้ำแล้วนะคะ ใช้ซับๆเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะเอาลงไปทอด นะคะ ทอดสักประมาณหนึ่งนาทีพอนะคะไม่ต้องทอดนานมาก หลังจากที่ทอดเสร็จแล้วก็จะไปพักไว้ให้เย็นแล้วก็จะเอาไว้แช่ช่องแข็งนะคะ ช่องช่องฟิตนะคะ จนกว่าเขาจะแข็งแล้วเราก็ถึงจะมาทอดรับประทานอีกครั้งนึงนะคะ ก็นี่นะคะ มันฝรั่งแช่แข็งไว้นะคะ ก็แบบนี้ก็เอาออกมา ก็ลองทอดไปอันนึงก่อนว่าใช้ได้ไหม ใช้ได้ ใช้ไฟกลางนะคะค่ะนี่แหม่มก็ทอดมาประมาณ สี่นาทีแล้วนะคะ ถ้าเป็นไซส์เฟรนช์ฟรายปกติทั่วไปนะคะ สักประมาณสามนาทีก็น่าจะกำลังดีนะคะ แต่ว่าอันนี้มันหั่นใหญ่กว่าปกตินะคะ ก็ทอดสักประมาณ สี่นาทีถึงห้านาที นี่ค่ะ เฟรนช์ฟรายทำเองได้ที่บ้านนี่นะคะ เดี๋ยววางไปให้สะเด็ดน้ำมันแล้วก็เดี๋ยวจะมาคลุกกับเกลือค่ะ ค่ะ แหม่มก็จะมาโรยเกลือนิดหน่อยนะคะ โรยเกลือไปนิดหน่อย ให้เขามีรสเค็มนะคะ เขย่าเขย่าเขานิดนึง เป็นไงคะ ได้ยินความกรอบไหม นี่นะคะ กรอบๆเลย ก็จะมาเรียง ใส่จานนะคะ นี่กรอบๆเลยค่ะ เห็นไหม เฟรนช์ฟรายก็ทำเองได้ที่บ้านนะคะ แล้วก็ทำแช่ช่องฟิตไว้นะคะ จะทานเมื่อไหร่ก็เอาออกมาทอดนะคะ ง่ายๆนะคะ ไม่มีอะไรยุ่งยาก แบบนี้เราก็ซอสพริกนะคะ ก็จะบีบ ไม่ใช่ซอสพริกดิ ซอสมะเขือเทศ <laughs> เสียงตลก มันจะหมดแล้วค่ะ บีบไปละ ซอสมะเขือเทศนิดนึง ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวยกไปเสิร์ฟกัน